แล้วถามว่าทางเราทำอย่างไรบ้างตั้งแต่รัฐบาลจนถึงทหารหารทั่วไปนะคะ
อืมครับ
วันนี้เราถอนกำลังหรือถอนอาวุธหนักหรือยัง
อืมครับ
เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นมาจะเอากันไม่ทันนะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็บอกว่าถอนกลับมาที่ทางลพบุรีแล้วนะคะ ล่าสุดระงับการถอนกำลังและอาวุธหนักแล้วค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าต้องมีติดชายแดนเอาไว้ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นค่ะ ล่าสุดวันนี้นี่เองนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เรียกประชุมสมชที่ทำเนียบค่ะ ใช้เวลา สอง ชั่วโมง เอายังไงกันดีก็มอบหมายให้ท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ในฐานะท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะบิ๊กเล็ก
อืม อา ครับ
แล้วก็ทางด้านคุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้วค่ะ
เออครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ประชุมกันเรียบร้อยแล้วค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะยังไง
เออครับ
เพราะว่าเป็นการละเมิดปฏิญญาไทยกัมพูชา
อื มครับ
ดังนั้นเราจึงมีมติให้ระงับปฏิญญาไทยกัมพูชาทั้ง สี่ ข้อ และยุติการส่งเฉลยศึกคืนให้กับกัมพูชาที่ลือกันว่าจะส่งคืนวันที่
อ๋อครับ
สิบสอง นี้ระงับไปก่อนนะคะ ส่วนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่เราทำอยู่ฝ่ายเดียวแบบเงียบๆเหงาๆของเราเนี่ยยังคงต้องเดินหน้าต่อเพื่อความปลอดภัยค่ะ
อืม อืมครับ
แล้วก็แน่นอนเราทำหนังสือประท้วงไปอีกแล้วค่ะ ไปที่กัมพูชานะคะ แล้วก็ชี้แจงไปที่สหรัฐอเมริกา และประเทศมาเลเซียในฐานะที่ทั้งสองประเทศนี้เป็นสักขีพยานใช่ไหม
อืมครับ
มาดูกันหน่อยค่ะว่าเราเสียขาที่เจ็ดไปแล้วด้วยเหตุผลกลใดนะคะ แล้วก็ต้องระงับปฏิญญาต่างๆ ก็ชี้แจงให้ประชาคมโลกได้ทราบต่อไปนะคะ เพราะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านก็มีหน้าที่ชี้แจงให้กับโลกได้ทราบกันค่ะ
อื มครับ
และเหตุการณ์นี้ก็ต้องแสดงความเสียใจกันทางด้านนายศรีหศักดิ์นะคะ
เออ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่าก็ต้องระงับหมดนั่นแหละค่ะ ปฏิญญาต่างๆ แล้วก็การถอนกำลังก็ระงับไว้ก่อนทำหนังสือประนามเพราะว่าเราถนัดอยู่แล้วทำหนังสือประนามกันต่อนะคะ ส่วนในการรื้อลวดหนามเข้ามาวางทุ่นระเบิดอย่างที่ทราบกันนะคะ อย่างเมื่อกี้เนี่ยสวอังคณายังบอกเลยว่ารื้อลวดหนามเข้ามาวางทุ่นระเบิดใช่ไหมถ้ามันเป็นอย่างนี้มันมีกฎอยู่แล้วนะว่าเราสามารถใช้กำลังได้เลยเนี่ยค่ะเจ็ดขาที่เราเสียไปมันก็อยู่หลังแนวลวดหนามทั้งสิ้น
อืมๆ อืม ครับ เออ ๆ
ก็คืออยู่ในฝั่งอธิปไตยของเราและใครจะมาวางมันไม่มีทหารที่ไหนในโลกแล้วค่ะวางระเบิดหลังแนวอธิปไตยของตัวเองนะคะ ก็น่าจะเป็นฝั่งตรงกันข้ามนั่นแหละ เพราะฉะนั้น จากนี้ไปจะเอายังไง ท่านก็บอกว่าจะไม่มีการเจรจาในการประชุมอะไรอีกแล้วค่ะ แต่กระบวนการพูดคุยเดิมก็ยังมีอยู่นะคะ
อืมครับ
ส่วนโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านสิริพงษ์ท่านก็บอกว่าก็ได้ประชุมสมชกันแล้ว แล้วก็สั่งการเดี๋ยวให้ทุกหน่วยนั้นปฏิบัติการ ข้อตกลงสันติภาพไทยกัมพูชาทำตามนั้นไปก่อนนะคะ จนกว่าจะมีความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างไทยกัมพูชาจะลดลง ก็หมายความว่าโอ้โหอันนี้ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือ จนกว่ามันจะไม่มีภัยอันตรายกับเราแหละแต่ที่ผ่านมาไม่มีทีท่าว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เอายังไงกันดี ก็เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงกลาโหม และก็กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการอยู่นั่นก็คือ การทำหนังสือประท้วงต่อไปค่ะ
อื ม ครับ
เพื่อให้นานาชาติเข้าใจแล้วก็ประท้วงไปยังกัมพูชานะคะเท่าที่ดิฉันอ่านเนี่ยข้อสังเกตการของทั้งกระทรวงการต่างประเทศ
อาๆ
กระทรวงกลาโหม แล้วก็กรมการปกครองนะคะ มีข้อสั่งการไปก็คือสั่งการให้ชาวบ้านไทยกัมพูชานั้นเตรียมความพร้อมค่ะ
อื มครับ
ฝ่ายปกครองช่วยกันประสานดูแลให้เกิดความร่วมมือให้ปลอดภัยอันนี้อ่านเลย
อาๆ
ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านอสชรบเฝ้าระวังทำความเข้าใจกับประชาชนดำรงการสื่อสารตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืมครับ
และขอให้ปลัดจังหวัดนายอำเภอข้าราชการฝ่ายปกครองประจำอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบตลอดเวลาด้วยความเคารพทุกท่านนะคะก็เป็นแผนเชิงรับทั้งสิ้นเลยละค่ะเจ็ดขาแล้วนะคะไม่ได้มีแผนเชิงรุกอะไรเลยนะคะสั่งการให้อยู่ในที่ตั้งทำหนังสือประท้วงที่เราพูดไปทั้งหมดเนี่ยค่ะไปตรวจสอบการทำหนังสือประท้วงของประเทศไทยโดยคนที่พูดเนี่ยไม่ใช่ใครนะคะเป็นพลตรีวินไทยสุวารีค่ะท่านโฆษกกองทัพบกที่ผ่านมานะคะเราได้ทำหนังสือประท้วงประท้วงอะไรบ้างตั้งแต่ละเมิด
อา อื มครับ อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม วางระเบิดล้ำอธิปไตยตายมาเนี่ยทั้งหมดเชื่อไหมคุณสุวิทย์
อืมครับ
ห้าร้อย ครั้งเข้าไปแล้วค่ะ
โอ้ ครับ
ห้าร้อย ครั้งเนี่ยทำไปแล้วยังไงไม่ได้ผลอะไรตอบกลับมาละค่ะก็ทำหนังสือไปห้าร้อยครั้งการที่เราทำอะไรแบบเดิมแล้วหวังผลว่ามันจะต่างไปนั้นมันไม่มีความเป็นไปได้ละค่ะ
อืมครับ เออ อืมครับ อ๋อครับ
ก็ไม่รู้แล้วค่ะห้าร้อยครั้งแล้วทำหนังสือประท้วงทำอีกค่ะแล้วก็ทำแล้วทำอยู่ทำต่อไปค่ะ
อา เออครับ อา ครับอา
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย